สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Personalized Marketing การตลาดแบบรู้ใจค่ะ เอ่อ สำหรับสิ่งที่จะได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหลักคิดวิธีการ การใช้การตลาดแบบรู้ใจหรือว่า Personalized Marketing ค่ะ คือเป็นการที่เราเก็บข้อมูลของลูกค้าค่ะ เพื่อเอามาวิเคราะห์ว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาสนใจอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ย เราก็จะสามารถทำการตลาดแบบ รู้ใจ ที่จะ เจาะจงแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มนั้นๆได้เลยอย่างอย่างดีนะคะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยพี่หนุ่ยณัฐพลม่วงธรรมนะคะ หรือเจ้าของเพจการตลาดวันละตอนนะคะ ถ้าใครเป็นสายการตลาดเนี่ยน่าจะ พอรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อเพจการตลาดวันละตอนนะคะ ที่มีรูปโปรไฟล์เป็นรูป ผู้หญิงใส่หมวก ใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ ก็คือเขาจะเน้นการโพสเนื้อหาเกี่ยวกับการตลาดตามชื่อเลยค่ะ ก็คือวันละตอน โพสวันละตอน ซึ่งแต่ละตอนก็มีประโยชน์มากๆนะคะ สำหรับคนที่ทำการตลาด อันนี้ขอเกริ่นก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วการตลาดยุคใหม่เนี่ยเราต้องรู้ใจลูกค้าเป็นหลักค่ะ การตลาดในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเน้นยิงโฆษณาแบบเป็นแมสให้เข้าถึงทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้รู้ใจว่าลูกค้าแต่ละคนต้องการอะไรนะคะ ซึ่งไอตัว personalized marketing หรือว่าการตลาดแบบรู้ใจเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนช่วยทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยดีขึ้น นะคะ ด้วยการที่เราเนี่ยรู้จักลูกค้าเหมือนเป็น พนักงาน เหมือนเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำร้านที่รู้จักลูกค้าดี เจอลูกค้าทุกวัน แล้วก็รอบรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับสินค้าที่เราขายด้วยค่ะ สำหรับการที่เราจะเริ่มทำการตลาดแบบรู้ใจเนี่ย คือเราจะต้องเก็บข้อมูลของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามแต่ที่เราจะสามารถ เก็บข้อมูลของลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ data เขาซื้ออะไรบ้าง เขาชอบอะไรเงี้ยค่ะ เก็บให้ได้มากที่สุด อีกอย่างก็คือการรับฟังปัญหาแล้วก็เสนอตัวช่วยค่ะ ทุกครั้งที่ลูกค้าถามปัญหาของเขามาเนี่ย มิ้นนับว่าเป็นประโยชน์ต่อตัว เอ่อ ต่อ ต่อเรามากนะคะ เพราะว่าเราสามารถนำปัญหาเนี้ยมาคิดแล้วก็เสนอตัวช่วยที่จะสามารถ กำจัดปัญหาของลูกค้าอันนี้ไปได้ หรือว่าจะเป็นให้หรือว่าจะเป็นการให้ลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการคิดค่ะ ก็หลายๆคนอาจจะเห็นแบบหลายๆเพจหรือว่าหลายๆแบรนด์นะคะเขาทำโพลขึ้นมาว่า เอ่อถ้าเกิดว่าจะออก product ใหม่คิดว่า product A หรือ product B มีความสนมีความน่าสนใจมากกว่าเนี่ยค่ะก็คือ เราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนร่วมของการคิด ผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาได้เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นะคะ อีกอย่างก็คือเราอย่าละเลยสภาพแวดล้อมของลูกค้าค่ะอีกอย่างนะคะก็คือเราต้องรู้ใจลูกค้าแต่ละคนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งลูกค้าที่อยู่กับเรามานานนะคะเราต้องจะยิ่งรู้ใจเขาให้มากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรแล้วอะและเขาต้องการอะไรในการแก้ปัญหาที่เขามีอยู่นะคะซึ่งมันมีสินค้าอยู่สามประเภทเนี่ยที่ผู้บริโภคอยากให้เรารู้ใจนะคะอันดับแรกเนี่ยคือการท่องเที่ยว ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อันดับที่สองคือเสื้อผ้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายเฟอร์นิเจอร์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าใคร ที่ทำงานหรือว่าทำสินค้าขายสินค้าเกี่ยวกับสามอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์นะคะก็ลองนำไปปรับใช้ดูว่าเราจะสามารถทำผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการของเราเนี่ยให้ลูกค้ารู้ใจยังไงบ้างนะคะ เอ่อเดี๋ยวมินก็อยากจะขอยกกรณีศึกษาของการทำการตลาดแบบรู้ใจจากหนังสือเล่มนี้ที่พี่หนุ่ยเขียนนะคะคือคือผู้สรุปเนี่ยเขายกตัวอย่างมาแปดกรณีแต่ว่ามินจะยกตัวอย่างสัก สองสาม กรณีแล้วกันนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพว่าการทำการตลาดแบบรู้ใจเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะเอ่อตัวอย่างแรกที่ มินอยากจะยกตัวอย่างก็คือ กรณีศึกษาที่สองค่ะเจ้าตูบนักช็อปนะคะ คืออันเนี้ยมันเป็นกรณีที่เจ้าของไม่รู้ว่าหมาชอบอะไรก็คือคนที่มีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงอะค่ะเขาไม่รู้ว่าหมาของเขาเนี่ยชอบอะไรชอบเล่นของเล่นอะไรหรือว่าชอบกินอะไรนะคะ ทีนี้การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยก็คือเขาใช้ เอ ไอ มาจับภาพหมาแล้วก็ให้หมาเนี่ยเลือกเองเลยค่ะว่าหมาอยากได้อะไรจากเว็บไซต์นั้นๆนะคะ อันนี้มันก็เหมือนเป็นการทำการตลาดแบบรู้ใจที่ตอบโจทย์น้องหมาว่าจริงๆแล้วน้องหมาอยากได้ของเล่นอะไรหรือว่าน้องหมาอยากได้ขนมอะไรนะคะโดยการใช้ เอ ไอ มาจับภาพหมาแล้วก็ให้น้องหมาเลือกเองนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเอ่อ อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับ คู่รักนะคะแบบใช่คู่รักแบบว่าผู้หญิงไม่สามารถเลือกเสื้อผ้าได้นะคะผู้หญิงก็จะบอกผู้ชายว่าตัวเองช่วยเขาเลือกเสื้อหน่อยแบบนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาโลกแตกเนาะเพราะว่าบางทีผู้ชายก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงชอบเสื้อแบบไหนนะคะ สำหรับการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือสมมุตินะคะผู้หญิงเนี่ยเข้าไปช้อปปิ้งในหน้าเว็บไซต์เนี่ยแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเสื้อตัวไหนดีเพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะมากเกินไปนะเลือกไม่ถูก ซึ่งการนำ Personalized Marketing มาใช้เนี่ยก็คือ เขาใช้แชทบอท ในการถามสถานที่และเวลาเที่ยวค่ะ แล้วก็เลือกเสื้อผ้าจากสภาพอากาศเวลานั้น มินว่าเนี่ยเป็นการ personalized marketing ที่ฉลาดมาก เพราะว่าจริงๆ บางทีเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ย เราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนี้เนาะว่าสถานที่ที่เราไป บางบางทีเราไม่ได้ทันทันได้นึกถึงว่าเราจะใช้เสื้อผ้าทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรานึกถึงว่าเสื้อผ้าที่เราไปเนี่ยมันไปเกี่ยวกับสถานที่หรือว่าอากาศนั้นๆที่ที่เราจะไปเนี่ย มันก็สามารถช่วยเราในการเลือกได้นะคะ ว่าเราควรจะเลือกเสื้อผ้าแบบไหนผ้าแบบไหนอย่างเงี้ย อันนี้มันคือเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของลูกค้าค่ะ มันจะมีผลต่อการทำการตลาดของเรานะคะ ก็ถ้าใครทำเกี่ยวกับแนวเสื้อผ้าอยู่เนี่ยก็สามารถนำกรณีศึกษาเนี้ยไปใช้ได้นะคะ แล้วก็อีกกรณีศึกษาหนึ่งนะคะ คือการเปลี่ยนมือถือให้เป็นหนังสือค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกรณีศึกษาของคนจีนที่เขาติด มือถือไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันสามารถแบบอ่านอะไรได้ ก็ตามที่เราอยากจะอ่าน แถมมันยังสั้นกว่าหนังสือนะคะ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าที่ควรนะคะ ส่วนการนำ personalized marketing มาใช้เนี่ยก็คือเขาทำแอปเกมทดสอบบุคลิกให้คนเล่นค่ะ แล้วก็เสนอหนังสือที่เหมาะกับบุคลิกนั้นๆนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายค่ะด้วย ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นะคะ เพราะว่า เหมือนคนเราจะชอบความสนุกสนานมากกว่าความที่มันน่าเบื่อหรือว่าจำเจซ้ำซากอะไรเงี้ย ซึ่งการนำเกมเข้ามาใช้แล้วก็สามารถเอ่อบอกบุคลิกของผู้เล่นได้ว่าตัวเขาเนี่ยเหมาะจะอ่านกับหนังสือเล่มไหนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากลองอ่านหนังสือแต่ว่าไม่รู้ว่าเราควรจะอ่านหนังสือประเภทไหนที่มันจะให้ประโยชน์กับเราได้มากที่สุดเนาะ การนำ กลยุทธ์แบบนี้มาใช้นะมินก็คิดว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ต่อ ต่อคนที่ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนในการทำให้ยอดขายหนังสือของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ถ้าใครขายหนังสืออยู่หรือว่าทำธุรกิจขายหนังสือเนี่ย ก็สามารถนำกรณีนี้ไปใช้ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ personalized marketing เนาะการตลาดแบบรู้ใจเนี่ย หลักๆก็คือ มินคิดว่าเรื่อง Data เป็นสิ่งสำคัญนะคะ Data ของลูกค้าว่าลูกค้าเราเนี่ยชอบอะไร เขาใช้เวลากับ โซเชียลมีเดียไหนมากที่สุด เขาชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปศึกษาตัวลูกค้าดูว่าเขาชอบอะไร เราจะได้เสนอสินค้าที่ตอบโจทย์เขาได้มากที่สุดนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย